สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ถ่าย MV เพลง เธอๆเรามีอะไรจะบอกของค่าย Box นะคะ นัดหกโมงเช้า อันนี้รอในรถมาประมาณห้านาทีแล้วนะ มาตรงเวลามากวันนี้ พี่พลอยบอกให้นั่งรอในรถไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยลงไป เพราะว่าเขาอาจจะต้องแบบจัดแจงเรื่องสถานที่ก่อน แล้วเราค่อยลงไปตรวจ เอ ที เค แล้วก็ถึงเข้าสตูได้นะคะ นอนน้อยมากเลยอะนอนไม่หลับอะเวลาจะแบบตื่นเช้าแล้วชอบ ชอบแบบ โอ้ยพูดอะไร ชอบแบบตาแบบสว่างอะเหมือนแบบว่าเดี๋ยวเราต้องตื่นแล้ว เดี๋ยวเราต้องตื่นแล้ว เดี๋ยวเราต้องตื่นเช้าแล้ว เป็นบ่อยมากเลยอะเป็นกันทุกครั้งที่ต้องถ่ายงานตอนเช้าไม่รู้ทำไม เดี๋ยววันนี้อาจจะต้องหาเวลางีบระหว่างคนอื่นเขาถ่ายเพราะว่า มันมีคนเยอะเตรียมผ้าห่มเตรียมอะไรมาแล้วค่ะ หน้าสดมาก เจอกันข้างบน หน้าเสร็จแล้วค่ะ เป็นคนหัวสูงนิดนึง ยังไม่ได้ทาปากเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน หิวข้าว เสร็จแล้ว มาในธีมสาวอาร์ต
ไม่ได้ไม่ต้องทำแล้วแหละรอด
แต่รองเท้า
รองเท้าสีเดียวกันกับเสื้อนะคะ
เข้ากับเสื้อเออเขาคิดมาแล้ว บีนบีนเราเหงาปะเราเหงาปะ ดูดิดูดิ
ไม่แต่คนดูแล
อุ้ยดูดิอุ้ยทำทรงใหม่ได้ด้วยเขาหาทรงใหม่กันใหญ่ของเราเขาให้เลือกทรงเดียว
ก็สวยแล้วนะ
การเติมขนตา
เฮ้ย มานะ
มาตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลา เปล่า
การจะตื่นเต้นว่าอ๋อเราก็มีนี่นะ
เราก็มีนี่ไง ไหนขอดูโลโก้พี่ปอยหน่อย สุดยอด
เขามีแต่โลโก้สวยๆกันอะดูเลย อันนี้เหมือนแบบ
ทำไมอ่ะ ก็น่ารักดีนะ
เหมือนงานกีฬาสีอะ
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้เหมือนคู่รักอ่ะ
ขอถ่ายสองอันได้ไหม
ได้สิ
อันนี้กำลังฟินอยู่ใช่ไหม
คนให้กำลังใจเพียบเลยนะพี่อิง เดี๋ยวรอปริ้นรูป
ไม่ใช่คนรอต่อแถวจะถ่าย เหมือนติดบัตรอยู่นะ
ตาบ้างอะไรบ้าง
พร้อมนะ ป๊อปป๊อป
พร้อมก็ได้ พร้อมก็ได้พร้อมก็พร้อม
ไม่รู้เธอจำได้ไหมว่ามีใครที่รักเธออยากบอกว่าฉันไม่ดีพูดแบบนี้ไม่ดีทุกครั้งเวลาที่ใกล้เธออาจได้ยินเสียงหัวใจ
อิงอิงไม่ร้องเหรอ
อิงต้องร้องท่อนนี้นี่หว่า
โอเคเอาใหม่ ไปเพลงร้องด้วยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคใหม่จริงครับ
มัวแต่เต้นอ่ะโอเคขอโทษ
ครั้งเวลาที่ใกล้เธออาจได้ยินเสียงหัวใจ แค่ว่ารักรักก็แค่พูดออกไป
เออ
ในหัวใจของเธอไม่รู้ทำไมทำไมแต่ฉันก็ยังไม่มั่นใจ ชัดว่าเธอคิดอย่างไร ถ้าเธออยากบอกว่าฉันไม่ดีพูดแบบนี้ไม่ดีหรอกแค่คำว่ารักรักก็แค่พูดออกไป อยากให้บอกฉันก่อน
และคัดครับโอเคต่อไปบีมครับบีมครับ
นางสาวลืมเนื้อ เออเปล่าลืมร้อง ลืมว่าเป็นอ่ะตัวเองนี่ ก็แบบต้องแบบบังคับตัวเองให้มามอง
เออ
มองอันนี้จะแบบบางทีก็จะแบบ
แค่แบบหางตาแค่ดูเขาโพสเฉย
เออใช่อะไรอย่างเงี้ย อัดอยู่
ๆอ้าวเฮ้ย โล
โอเคเมืองมีแบบกระพริบตาใส่กล้องอะไรบ้างได้นะลองดูครับ
กระพริบตา
กล้องหลาย
กระพริบตาอะไรของเขาอะ
ถ่ายไว้สอง feel ดีกว่าครับ
คาเก้
แล้วก็เดี๋ยวขอ
ไม่รู้แฮะ
คน
เค้กทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่รู้แฮะ
โอ
เมืองเป็นเจ้าของเป็นประธานบริษัทตอนนี้
หลังบีมโอมาทางขวาเออได้ไปไปไปอีกไปไปไป
เป็นตัวแทนพี่พล
อ่ะครับ
เดี๋ยวนี้เขาซีกับพี่พลแล้ว
เออ นอนห้องเดียวกันมาแล้ว
เออมาคนเดียวกันไปแล้ว
นอนกับพี่พลมาแล้ว
อยู่ในหัวใจของเธอไม่รู้ทำไมทำไมแต่ฉันก็ยังไม่มั่นใจ บอกให้ฟังได้ไหมเธอ
เดี๋ยวของนี้ดีแล้วเดี๋ยวของเมืองอ่ะเมืองต้องเพิ่ม react ในการแบบ
เมืองนิ่งสุดเลยมึงอ่ะ
ใช่ตรงเนี้ยเมืองอยู่ข้างหน้าสุดเมืองเมืองต้องแบบมีเปลี่ยนท่ามีอะไรบ้างนะเป็นผู้นำกลุ่มต้องแบบคูเข้าไว้ของข้างหลังอย่างเงี้ยแก๊งอย่างมาร์คพวกเนี้ยเราอยู่ข้างหลังเนาะมันต้องเยอะใหญ่ขึ้นได้แก๊งแก๊งหลังนะครับ
มึงนิ่งสุดเลยตอนเนี้ย
เป็นไง
โอเคโอเคอยู่ เล่นกับเค้ก
ทำตัวไม่ถูก
เป็นเพื่อนกัน
คนคนเยอะ
เพื่อนอิงเพื่อนอิง ไม่ต้องแอบเด็ก
เมืองเมืองบอกให้พาคนนี้ไปซ่อนก่อน
ทำไมอ่ะ
คนนี้แซวไม่หยุดเลย
เอาลุงโทนี่ไปเก็บนะ
ลุงตัวนี้
ลุงโทนี่
ลุงโทนี่ไปเก็บนะ
เออเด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  เย่ดี ดีอ่ะก็ต้องอ่ะหมุนไปก่อนหมุนไปก่อนก็ค่อยๆออกมาก็ค่อยๆออกมา หมุนเล่นไปก่อน อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งหาให้เมืองมา เย่ดีดีสนุกสนานนะเต็มเมืองเต็มตัวนะเมือง เมืองมา โอเคพักครับโอเคดี อากินน้ำกินน้ำอันต่อไปไม่ต้องวิ่งนะอันต่อไปไม่ต้องวิ่งแล้วนะครับ
ครั้งสุดท้ายจริงป่ะ
ครั้งสุดท้ายห้าสิบเฟรมครับไม่ต้องฮ้องรอบนี้ไม่ต้องฮ้องก็ต้องหมุนด้วย
เหนื่อยอ่ะ ตอนไอ้เห็นครั้งสุดท้ายก็ใส่เต็มแรงเลย ตอนเมืองตอนเมืองวิ่งมาปิดอะแบบไอ้เมืองเราแล้ววิ่งเราแล้ว
อ่าดีดีมาดีดีดี
เฮ้ยรอรอรอ เฮ้ยตื่นยังเฮ้ย เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยปะ
อย่ามาถ่ายอย่ามาถ่ายตอนนี้ได้ไหม
เฮ้ย ฉันเราถามเราถามเตอร์เตอร์เหนื่อยปะเหนื่อยปะ เหนื่อยปะ เอ้ยเห็นปะ ไม่แก่นะ ไม่มีใครเหนื่อยนะตรงเนี้ย มีเหนื่อยปะ ใครเหนื่อยก็แก่ อ่ะ รอ เหนื่อยไหมคะ เตอร์บอกว่าถ้าเกิดบ่นว่าเหนื่อยแปลว่าแก่แล้วเลยหันไปถามเตอร์ว่าเตอร์เหนื่อยปะเตอร์บอกนิดหน่อยก็เลยว่าไม่ไม่เกี่ยวปะพี่ปอยเหนื่อยปะคะ
สบาย
เห็นปะคำว่าสบายดีนะเมื่อกี้สบาย ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยสนุกดี อีกสักรอบไหม
ไม่ไหวแล้ว
หนึ่งสองสามขออีกรูปครับ หนึ่งสองสาม
เอิร์กอาร์กหน่อย
เออมืออาชีพอยู่แล้วเรามืออาชีพอยู่
อ่า
อ่า
แล้ว
เมืองลงอีกเมืองลงอีกเมืองลงอีก
สองสามแกล้งเลยเอออยากเติมใครเติมเลย
เวลามันแกล้งมันแกล้งน่ารักกัน
เออดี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 
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ธรรมดาโหดูเขา
อยากให้อิงโชว์เหอะ
โอ้โห เอาไหมทำเป็นไหม
ก็ทำอยู่ที่บ้านแต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฟรมากสวยมาก
โอ้ว้าวเมนูนี้จะมีขายที่ เอท เอ เอ็ม ไหม
มีครับ
เฮ้ยเสียงปะ อืม
ดีป่ะ
อร่อย
อร่อยจริงวะเนี่ย
อร่อยหนูขอสองชิ้นได้ปะ
ได้
เดี๋ยวหนูมาเอาใหม่
เอ็งหิวนี่หว่า
ในการถ่ายทำทั้งหมดนั้น ก็มีมุมหนึ่ง ที่ได้ยินเสียงแว่วๆมาตลอดเวลาก็คือ มุมนี้ ปรึกษาปัญหาชีวิต
ไม่ไม่ไม่กำลังดูดูเอ็ม
ไปนั่งวงไหนก็จะซีเรียสวงนั้นเสมอ
วี
ก็เลยแบบก็ไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่เป็นคนไม่ค่อยอยากรู้อะไรแต่ว่าก็ขยับเก้าอี้มาแล้วก็แบบ
แต่ ขยับมาแล้ว ใกล้เชียว
ไม่ได้มาฟังหรอกนะคุยคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ใกล้อยู่นะเมื่อกี้ตรงนู้นอยู่นะ
คุยเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่อง เอ็ม วี ไง เอ็ม วี ถ่าย เอ็ม วี สนุกจังเงี้ยเออหัวข้อสนุกสนุกจัง
เออ อ๋อ อืมอืมโอเคโอเคโอเค
พร้อมนะ ขอตลอด พร้อมนะพร้อมนะครับ
นะ
ว่าเธอคิดอย่างไร ไม่รู้เธอทำได้ไหม
โอเคครับ
บอกให้ฟังได้ไหมเธอ
เอเดเด
อยากจะมองให้ชัดชัดว่าเธอคิดอย่างไร ไม่รู้เธอทำได้ไหม
ความรักล้วนๆความรักล้วนๆ
เกี่ยวข้อตัวเองอามาร์คพักก่อนครับ แต่พี่เดี๋ยวพี่ป๊อปเดินไปหาครับดีครับอยู่ครับได้อิงโพสต์ป่ะครับโทรศัพท์ ห้าสิบเฟรม ห้าสิบเฟรม
ยังอีก โทรศัพท์บ่อยเนาะ หนูเจอโทรศัพท์บ่อยเนาะ
เพราะฉะนั้นพรีเซนเตอร์โทรศัพท์ต้องเข้าแล้ว
ใช่โทรศัพท์บ้านเข้าได้นะคะ ใครอะ
ไอ้อะ ที่นี่ที่ไหนเป็นที่รักเขาเหรอ
อ๋อ โอเค เฮ้ย มาคนแรกกับคนสุดท้ายที่จริงคือหนูเอง ไม่ได้งีบเลยอ่ะมันนอนไม่หลับมันเดินไปที่ห้องมาแล้วมันก็ไปนอนนั่งๆแล้วก็กินเค้กแล้วก็กลับมา ไม่ได้นอนแล้วเลิกกองกลับบ้านพี่ปอยกินอะไร บ๊ายบายอย่าลืมดู เอ็ม วี เธอเธอเรามีอะไรจะบอกนะคะ
เธอทำให้ฉันหลุดพ้นจากวังวนที่วุ่นวายมาติดอยู่ในหัวใจของเธอไม่รู้ทำไมทำไมแต่ฉันก็ยังไม่มั่นใจบอกให้ฟังได้ไหมเธอ อยากจะมองให้ชัดชัดว่าเธอคิดอย่างไร